สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันศุกร์ นะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี 63 นี้นะคะ เรามาเริ่มที่หน้าไพ่กันเลยนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะเนิ่นนานไปนะคะอัพคลิปลงนานมากนะคะช่วงนี้ YouTube เป็น นะคะ เริ่มเลยนะคะ ช่วงนี้การเงินของคุณเด่นมาก นะคะเป็นเศรษฐีนีกันเลยทีเดียวเชียวนะคะมีโชคทางการเงิน นะคะมีไพ่เจ้าสัวขึ้นด้วย นะคะแถมไม่พอมีไพ่มาดามขึ้นอีกต่างหาก นะคะ ถือว่าการเงินเด่นสุดๆสุดๆจริงๆค่ะ นะคะ เด่นไม่แพ้กันอีกอย่างคือเรื่องงาน การงานกำลังขึ้นเลย นะคะ เวลาทำอะไรก็อย่าไปวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนให้มากนัก นะคะ ชีวิต อาจจะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาการงานอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาต้องย้ายไปย้ายมานะคะบางคนบางท่านอาจจะต้องย้าย ถิ่นฐานย้ายภูมิลำเนาเพื่อไปทำงาน นะคะ อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเพราะมันดวงการงานการเงินของคุณมันกำลังรุ่ง นะคะ ซึ่ง ไม่น่าเชื่อมัน ขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ แสดงว่าการเงินของคุณดีมากยอดเยี่ยมนะคะ ความรัก เด่นไม่แพ้กันก็คือ สำหรับท่านที่โสดอยู่มีเกณฑ์ได้พบเจอเนื้อคู่ นะคะ ส่วน ท่านที่ มีแฟนแล้วอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็อาจจะคิดถึงกันเป็นเรื่องธรรมดาอาจจะต้องไปพบปะ พูดคุยกับเพื่อนฝูงเพื่อคลายเหงา นะคะแต่ในบางท่านอาจจะเลิกกันไปเลยแล้วก็มีใหม่ไปเลย นะคะเพราะว่านี่ค่ะดวงจรนะคะย้ายไปทำงานอยู่ห่างไกลกัน นะคะซึ่ง มันก็ธรรมดาการงานการเงินของคุณขนาดนี้นะคะก็เลยต้องถูก หักล้างไปนะคะ นะให้ระวังเรื่องการขับรถเร็วด้วยนะคะระวังถนนลื่น นะคะ นะตรงนี้นะคะนะนี่นะเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุทางน้ำเราก็อาจจะ ขับรถ เจอฝนนะคะแล้วก็ถนนอาจจะลื่นได้ นะคะตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะเวลาฝนตกก็อย่าขับรถเร็วนะ ใครที่มีลูกน้องก็ ถือว่าคุณควบคุมได้นะถึงจะเขาค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองหน่อย นะคะ ฉันคิดว่าคุณควบคุมเขาได้อะนะคะแต่เขาเป็นคนเก่งคนฉลาดนะคนนี้นะ ใครมีลูกน้องนะคะแต่ถ้าใครมี ลูกหลานอยู่ที่บ้านก็คือถือว่าดื้อและซนใช้ได้ นะหัวล้านข้างแตก นะคะแต่เขาก็ทำงานเก่งนะ ถือว่าเป็นคนทำงานเก่งใช้ได้เลย นะคะ เรื่องสุขภาพถือว่าดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะไพ่สุขภาพไม่ขึ้นเลย นะคะมีแต่ไพ่คู่ไพ่เงินแล้วก็ไพ่งาน นะคะ เด่นสุดๆก็คือเรื่องเงิน แล้วก็งานที่อยู่ในตำแหน่งที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งของตัวคุณนั่นแหละ นะคะมันกำลังรุ่งเลย นะคะ นะ ทำกิจการอะไรอยู่ นะคะเงินกำลังขึ้นช่วงนี้ต้องขยันนะคะกรกฎาคมนี้ขอให้โกยเข้าตัวเองไปก่อน หลายคนนะคะชอบคำว่าโกยเห็นในคอมเมนต์นะคะ คือ ยุคนี้เป็นยุคของการล้มเหลวนะคะมันมีจังหวะที่เข้ามาแล้วควรจะรีบทำ นะคะบางจังหวะที่เราไม่ได้อาจจะมีอยู่ นะคะ ยุคนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะคะเพราะนั้นเราต้องหาจังหวะจากคนตัวเองของเราให้ดีๆนะคะคือคุณเป็นคนฉลาดนะคะ นะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือการลุ่มหลงมัวเมา ทั้งในความรัก นะคะ ติดเหล้าติดบุหรี่เที่ยวผับบาร์คาราโอเกะตอนกลางค่ำกลางคืน สังสรรค์กับเพื่อนฝูงจนไม่ลืมหูลืมตา นะเพราะคุณหาเงินได้เยอะไงคะ เดี๋ยวเงินจะไปลงขวดเหล้าหมด ทีนี้ล่ะสนุกละเงินจะไม่พอใช้ละ นะคะต้องเตือนสติไว้อีกอย่างหนึ่งนะ ลุ่มหลงมัวเมาในรัก ความรักครั้งนี้ขอให้มีสติ นะคะอย่าไปลุ่มหลงให้มันมาก นะคะเอาแบบพอเหมาะพอเจาะเอาแบบมีเหตุผล นะคะ ถึงคุณจะเจอคนนี้แล้วถูกใจมากก็ตามเอาแบบมีเหตุผล นะคะ ถ้าหากคิดจะ ตัดสินใจจะแต่งงานเนี่ยขอให้ไปดูเลยบ้านช่องห้องหอเป็นไงทำงานที่ไหน ให้ไปดูให้เห็นกับตา นะคะอย่าไป หลงมากเกินไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้สำหรับคนเกิดวันศุกร์ก็คืออย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท การ์ดอย่าตก นะคะออกจากบ้านไปก็ใส่หน้ากาก หมั่นล้างมือ นะคะก็สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็มีแค่นี้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ